ฤดูร้อนจีนปีนี้สะพานฮ่องกง-จูไห่-มาเก๊า รองรับนักท่องเที่ยวสูงเป็นประวัติการณ์ ฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่งสิ้นสุดลงไม่นาน จำนวนรถยนต์และนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านสะพานฮ่องกง-จูไห่-มาเก๊า ล้วนสร้างสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ โดยสถิตินับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ด่านตรวจคนเข้าเมืองจูไห่มีนักท่องเที่ยวโดยสารรถยนต์ผ่านด่าน รวมแล้วกว่า ห้า ล้านคน รถยนต์จำนวน เก้าแสนแปดหมื่น คัน เมื่อเทียบกับระยะเดียวกันของปี สองพันยี่สิบสาม จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จำนวนรถยนต์เพิ่มขึ้น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มากเป็นอันดับหนึ่งของด่านตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศจีน นักท่องเที่ยวจากจีนแผ่นดินใหญ่ที่ถือบัตรอนุมัติเข้าออกฮ่องกงและมาเก๊า ก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยนับตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวผู้เดินทางเข้าออกด่านตรวจคนเข้าเมืองจูไห่ มีจำนวนกว่า หนึ่งล้านห้าหมื่น คน ขยายตัวมากขึ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และขณะนี้เนื่องด้วยเป็นช่วงเปิดเทอมใหม่ มีนักเรียนนักศึกษาเดินทางเข้าออกด่านตรวจคนเข้าเมืองจูไห่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนนักศึกษา ด่านตรวจคนเข้าเมืองจูไห่ได้ดำเนินแผนอนุมัติเข้าออกด่านสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่โดยสารรถโรงเรียน อำนวยความสะดวกสบายอย่างมีประสิทธิภาพสูง
中四开始就乘坐港珠澳大桥往返于香港和珠海之间来上学。
นายหยูนักศึกษาจากฮ่องกงกล่าวว่า สะพานฮ่องกง-จูไห่-มาเก๊า ได้อำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับตนเองเป็นอย่างมาก